10 นาทีครับน้องแนนครับพรณพัฒน์ ลูกสาวของเรวัต
เอาอะไรกระป๋องมาส่งให้กูแล้วมันหายไปไหนวะกูรู้สึกอยากกินแล้ววะ
พรณพัฒน์นี่จะเก็บป้ายที่7ในเวลาที่เท่าไหร่ ผ่านป้าย2ครับ
เอาละ
ลงต้นแรกครับ นี่ฮะเจ้าของบ่อกุ้งนะครับลงไปครับแล้วก็บิดกลับโอ้พอดีเป๊ะ ดึงเข้ามาแล้วบิดลงไป บิดลงไปฮะยกเข้ามาดึงกลับ ยังไม่มีใครเติมคันเร่งแถวๆนี้ผมดูเลยนะ ประเภทชัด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 ตันนะน่าจะได้นะ ดูว่าน่าจะได้ยังไม่มีใครทำให้ดู เดี๋ยวผมว่า เพื่อนการซีทีมันทำแน่ เพราะมันเคยซ้อมไอ้ลายที่ผมไปทำให้ไอ้ลายน้ำตาจ่าโท เอาละ ดึงครับ ดึงครับ ดึงครับถ้าผิดเหลี่ยมที่ วิ่งมีปัญหา เทเข้าป้ายเปล่าแถเข้าป้ายหรือเปล่าไม่เข้าครับ